ชีวิตล่าสุดดาบเวศ ครอบครัวยากจน ดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัว คุ้นหน้ากันมั้ย ดาบตำรวจสุดฮอต เล่นละครแทบทุกเรื่อง ตำรวจทั้งในจอนอกจอ เผยสู้ชีวิต เห็นหน้าเห็นตาในละครถี่ยิ่งกว่าพระเอกนางเอกบางคน คุ้นหน้ากว่าดาราหลายคน เพราะรับบทตำรวจมาหลายเรื่อง นักแสดงผู้รับบทเป็นตำรวจคนนี้ แท้ที่จริงเป็นตำรวจ คือดาบตำรวจตรีสิริเวชเจริญชน ตำรวจสู้ชีวิต หากว่างจากงานราชการ ก็จะมารับหน้าที่เฝ้าร้านทอง เฝ้าธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ แถมรับงานในวงการบันเทิงด้วย ประวัติดาบตำรวจตรีสิริเวชเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นลูกคนกลางจากพี่น้องทั้งหมด ห้า คน จากครอบครัวชาวสวนยางฐานะยากจน ดาบตำรวจตรีสิริเวชมีความใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ เพื่อแบ่งเบาภาระทางบ้าน ในวัยเด็ก เด็กชายสิริเวชเรียนจบชั้นป หก จากโรงเรียนบ้านควนเนียง อำเภอบ้านนาสาร จบมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนผู้พีพิทยาคม จบปวชสาขาช่างยนต์โรงเรียนเทคโนโลยีภาคใต้ จากนั้นเขาได้สมัครเข้าเรียนระดับปวสที่โรงเรียนเทคนิคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และในช่วงนั้นมีการเปิดสอบคัดเลือกตำรวจทั่วประเทศจำนวน สามร้อย อัตรา เขาจึงตัดสินใจเข้าสอบและเขาก็สามารถสอบเข้าตำรวจได้สำเร็จ จึงขอลาออกจากโรงเรียนเทคนิคทันที สาเหตุที่เข้าวงการบันเทิง กล่าวคือเมื่อครั้งที่ดาบตำรวจตรีสิริเวชรับราชการตำแหน่งพลตำรวจ ที่สถานีตำรวจดับเพลิงลาดยาว มีอยู่วันหนึ่งในช่วงรอเหตุได้มีกองถ่ายละครจากค่ายกันตนา ได้มาติดต่อให้ตำรวจไปเล่นละครเป็นตัวประกอบเรื่อง สารวัตรเถื่อน ซึ่งไปถ่ายที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ก็เลยชอบงานแสดงตั้งแต่นั้นมาพอได้ลองงานด้านนี้ผมก็รู้สึกชอบ เพราะเป็นงานที่ใกล้ตัวและถนัด จนผมได้มาถ่ายภาพยนตร์โฆษณาชิ้นแรก สิงห์คะนองนา กับประโยคยอดฮิต โฆษณาตัวนั้นดังมาก ทำให้นักแสดงหลายคนเกิด หลังจากนั้นก็โฆษณาอีกกว่า สิบ ตัว ซึ่งได้รับบทหลากหลายไม่ได้ผูกขาดบทตำรวจอย่างเดียว เงินเดือนในการรับราชการตำรวจกับภาระที่ต้องดูแลลูกเมียนั้นไม่เพียงพอ จึงต้องหาอาชีพเสริมนอกจากการรับบทตำรวจดาบตำรวจตรีสิริเวชทำมาแล้วตั้งแต่การเฝ้าธนาคาร ร้านทอง จนถึงโชเฟอร์แท็กซี่ นับว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งจริงๆ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเพื่อนข้าราชการ ได้นำเป็นแบบอย่างในความสู้ชีวิตทำอาชีพสุจริต